สวัสดีครับวันนี้มาคลื่นวิทยุ Seaman-Yacht Library นะครับ กับดีเจเทิดศักดิ์นะครับ เรานำเสนอเรือ Super Dry Adventure สามสิบเจ็ด ฟุต เป็นเรือที่สปอร์ตมาก ๆ เลยนะครับ เราให้กำลังใจพี่ ๆ น้อง ๆ ชาวเรือทุกคนนะครับ ที่พบเจอกับมรสุมชีวิต วันนี้ไปด้วยกันกับก้าวให้ไกลกว่าเดิมนะครับ
ฉันจะก้าวเดิน มุ่งหน้าต่อไป แม้ไม่มีใคร แม้ไม่มีเธอ ฉันอาจเป็นคน ที่ดูเพ้อเจ้อ วันนี้ไม่มีเธอ ก็ไม่เป็นไร ความคิดยังสู้ไหว หัวใจยังสู้ต่อ ท้อมันไม่ท้อ ก็แค่เสียใจ เธอช่างโหดร้าย ฉันรับมันไม่ได้ วันนี้จะจากไปทั้งน้ำตา